เรียนท่านรัฐสิทธิ์ ปินธรรม นายกสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญ กระทรวงสาธารณสุขสาขาศรีสะเกษท่านอาจารย์แสวงวิทย์ลาลุน ท่านอาจารย์และหลายท่านครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิทยา แล้วก็มาจากกันทรลักษ์ก็อาจารย์ผมตั้งแต่ฝึกงานนะครับหลายท่านตลอดจน พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ในบทบาทของสหกรณ์นะครับใจจริงเนี่ยเตรียมเนื้อหามาที่ จะ สื่อสารถึงข้าราชการบำนาญอยู่หลายเรื่องนะครับแต่พอดีท่านนายกบอกว่า วันนี้สนใจเรื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตมากที่สุดตรงนั้นนะครับส่วนในเรื่องของ การวางแผน เรื่องเงินหลังเกษียณนั้นเดี๋ยว จะพูดเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าแต่ละคนบริบทไม่เหมือนกันการที่จะวางแผนการใช้เงินก็แตกต่างกันเงินเหลือก็ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวในเบื้องต้นนะครับ เออก่อนอื่นท่านที่มาอาจจะสงสัยโดยเฉพาะอยากจะถาม โดยเฉพาะพี่รัฐสิทธิ์คงจะตอบไปแล้วนะครับว่าเอ๊ะปีหน้านี่ จะสหกรณ์จะมีเงินสนับสนุน ทาง สมาคมมากน้อยเท่าไหร่อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า ปีนี้ ให้โอกาสตัวแทนทางข้าราชการบำเหน็จบำนาญไปเป็นกรรมการ ยุทธศาสตร์ของสหกรณ์อยู่หลายท่านนะครับเช่นท่านรัฐสิทธิ์คนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของข้าราชการบำนาญแล้วก็ท่านปัญญาพลศักดิ์ อีกท่านหนึ่ง ที่เป็น กรรมการยุทธศาสตร์และนอกนั้น กรรมการอำนวยการกรรมการสหกรณ์ ก็มีเป็นข้าราชการบำนาญถึงหกท่านนะครับดังนั้นจะได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่คนที่เอ่ยขึ้นมาเมื่อกี้นะครับว่าจะนำเสนอ ว่า จะใช้เงินให้ถูกต้อง ได้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะท่านรองหนึ่งผมท่านประวัติก็ข้าราชการบำนาญ ท่านอำไพก็ข้าราชการบำนาญท่านปิ่น นะครับก็เป็นข้าราชการบำนาญตลอดจนท่านประธานนี่ก็ข้าราชการบำนาญ วันนี้ผมสบายใจที่สุดที่มางานมาได้พูดอยู่หน้าห้องที่ที่เป็นเวทีที่สบายใจที่สุดเพราะว่าหลังตุลามาผมไปงานไหนเขาก็บอกว่าท่านปรีชาปิยพันธ์ข้าราชการบำนาญคนมองเต็มเลยนะครับแต่วันนี้ข้าราชการบำนาญทั้งหมดนะครับผมก็เลย สบายใจที่สุดเลยนะครับครับในโอกาสนี้เพื่อ กระชับเวลานะครับจะไม่ให้เกินเที่ยงแน่นอนเนื่องจากว่า ผมเข้าใจว่าข้าราชการบำนาญหลายท่านนี่เป็นเภสัชอยู่แล้วเพราะว่าต้องกินอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็จะจัดยากินเองนะครับ หลายท่านนะครับเพื่อนผมสาธารณสุขอำเภออดีตสาธารณสุขอำเภอท่านประวัติ กับท่านทัชนนท์ก็เหมือนกันบางทีนี่ไปประชุม ต่างจังหวัดลืมยาขอยากันยืมยากันกินก็มีนะครับใส่ห้องนี้ยาเบาหวานแล้วเขาลืมเลยประมาณนั้นนะครับวันนี้จะ ไม่เกินเวลาเที่ยงนะครับครับในโอกาสนี้จะ ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการนะครับเป็นผู้จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็กิจการการดำเนินงานของสหกรณ์ ของสาธารณสุขเรานะครับขอเชิญครับ
ท่านนายกข้าราชการบำเหน็จบำนาญท่านหัวหน้าเดินเสียงกิ่งทองนะครับ ท่านอดีตประธานสหกรณ์นะครับท่านหัวหน้าปัญญาธนศักดิ์ ตอนนี้นะครับอายุสหกรณ์ก็วัยกลางคนนะครับสามสิบแปดปีนะครับตั้งแต่ท่านอาจารย์หมอไหวนะครับ มีดำริตั้งขึ้นตั้งแต่ปีสามสิบนะครับหลายๆอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์นะครับตั้งแต่ท่านอาจารย์ แสวงวิทย์ลาลุนของคุณพี่ศรีเรือนหลายๆท่านนะครับก็คือกลุ่มแรกที่ตั้งนะครับ แต่ก่อนเรามีคณะกรรมการยี่สิบเอ็ดท่านนะครับจนปรับมาตั้งแต่ปีสี่สิบสองเหลือคณะกรรมการดำเนินการอยู่สิบห้าท่าน จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ชุดที่สามสิบแปดก็มีท่าน หัวหน้าปรีชาปิยพันธ์นะครับเป็นประธานดำเนินการนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับที่ณวันที่สามสิบกันยายนคงนำเรียนว่าตัวสหกรณ์เราเองก็คือเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่นะครับศรีเกษมีสองแห่งนะครับออมทรัพย์ขู่ศรีเกษกับสาธารณสุขนะครับปัจจุบันเรามีทุนดำเนินงานนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านซึ่งในส่วนนี้นะครับคงนำเรียนว่า มันเป็นความภูมิใจของสาธารณสุขเรา เรามีทุนที่เป็นทุนของสมาชิกเองนะครับเรามีทุนเหลือหุ้นของสมาชิกอยู่ สามพัน กว่าล้าน นะครับมีเงินฝากจากสมาชิกอยู่ที่ สองพัน สองพันสองร้อย กว่าล้านนะครับซึ่งถ้าเรารวมนะครับเรามีทุนดำเนินงานที่มาจาก สมาชิกเราเองทั้งเงินฝากและก็หุ้นนะครับอยู่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเงินภายนอกมาแค่ พัน พันกว่าล้านนะครับก็คือมีตั๋วธนาคารอยู่ประมาณเก้าร้อยหกสิบ กับเงินรับฝากสหกรณ์อื่นอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดล้านนะครับนั่นคือทุนภายนอกที่เรามาดำเนินงานส่วนใหญ่ก็คือ เป็นทุนของ สมาชิกเองนะครับ ก็คง ในส่วนนี้นะครับก็คงที่ผมนำเรียนนะครับเราจะมี เงินที่มาจากภายนอกนิดเดียวนะครับ ทีนี้ตัวระบบงานก็ตัวนี้หลายท่านก็คงเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ เป็นความคิดได้เริ่มแล้วก็ภูมิใจของเราก็คือสมาชิกเราตอนนี้คือเข้าระบบ ดูข้อมูลตัวเองได้เกือบทั้งหมดตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกท่านเข้าไปในระบบสมาชิกออนไลน์ได้นะครับสามารถดูข้อมูลตัวเองโอนเงินผ่านระบบออนไลน์ได้เกือบ นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้นะครับเราเริ่มใช้ตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับก็ถ้าดูก็ถึงปัจจุบันก็จะเข้าปีที่สิบนะครับที่ดำเนินการในส่วนนี้ ทีนี้มาดูเอาตัวที่หลายๆท่านสอบถามนะครับว่าถ้าอยากเข้าโครงการนี้ทุกคนต้องเข้าไหมหรือยังไงนะครับมีหลายท่านถามนะครับ ส่วนแรกนะครับคงมาดูในเรื่องของข้อจำกัดนะครับ ในตัวที่มันเกี่ยวข้องกับสหกรณ์นะครับ ตัวแรกนะครับนโยบายนะครับนโยบายหรือกฎกระทรวงนโยบายรัฐบาลต้องการให้หนึ่งมีให้ข้าราชการนะครับที่สังกัด แต่ละกระทรวงคือมีเงินค่าดำรงชีพไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมบางส่วนอาจเป็นได้แต่บางส่วนมันก็เกินกว่าที่กำหนดไปแล้วถูกไหมครับ เดิมตัวนี้นะครับก็ก็คงว่าของเราเท่าไหร่ณปัจจุบัน ของเราถ้าเอาตามระเบียบเงินกู้ก็คือไม่เกินแปดสิบห้า เรามีเงินส่วนต่างให้สมาชิกอยู่ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเหลือดำรงชีพ แต่ในความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนว่ามันเป็นแบบนั้นไหมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูตัวที่ระเบียบที่เรากำหนดไว้กับตัว สิ่งที่ภาครัฐเขาอยากให้เป็นนะครับ เห็นไหมครับว่าในตัวเงินกู้ฉุกเฉินในตัว ภาครัฐอยากให้ได้ก็คือไม่เกินสิบสองงวดเดือน แต่ของเราถ้าท่านไปกู้เงินก็คือจะเห็นว่าตอนนี้คือคำนวณอยู่ที่สามสิบถูกไหมครับ นั่นคือตัวหนึ่งเราไปไกลกว่า แนวคิดของภาครัฐ ส่วนที่สองนะครับในหมวดเงินกู้สามัญ นะครับเงินกู้สามัญเนี่ยเดิมถ้าภาครัฐในตัวตั้งแต่ปี ห้าแปด กำหนด แต่ก่อนคือไม่ไม่บล็อกนะครับมากำหนดให้เราต้อง มีงวดชำระหนี้เงินกู้สามัญไม่เกินสามร้อยงวด ท่านคงจำได้หลายๆปีตั้งแต่ปีห้าหก งวดสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขศรีเกษตัวนี้ทะลุไปถึงสี่ร้อยยี่สิบละยี่สิบงวดเห็นไหมครับ เราก็ค่อยปรับลงสมาชิกหลายท่านก็เริ่มบ่นว่าทำไมกู้ได้น้อยลง นั่นก็คือเราทำแผนเพื่อลดผลกระทบ จากของสมาชิกที่จะในการดำรงชีพนะครับเราขอทำเงื่อนไขกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลดลงอยู่ที่ปีละสิบงวด จนปัจจุบันนะครับเราลดลงสูงสุดก็คืออยู่ที่สามร้อยสิบงวดแต่คนที่กู้ใหม่ที่ยังไม่เคยเป็นหนี้เก่าก็คืออยู่ที่สามร้อยงวดแต่นโยบายปัจจุบันตัวนี้กรมส่งเสริมกำลังจะบีบเรา ให้ส่งงวดชำระหนี้ ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบงวดแต่ตัวนี้เป็นการต่อรองกันอยู่ยังไม่กล้าออกมานะครับ ถ้าเข้าออกมาตรงนี้ก็คือ ผลกระทบนะครับโดยเฉพาะสหกรณ์ในภาคอีสาน ซึ่งส่วนใหญ่งวดชำระหนี้จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่างวดขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่ นะครับตัวนี้คงกระทบแต่แต่คิดว่าตัวนี้ นายทะเบียนน่าจะทบทวนในส่วนนี้อยู่นะครับส่วนเงินกู้พิเศษนะครับที่เราปล่อยให้กับสมาชิกไม่เกินห้าล้านบาทก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ไม่เกินสามร้อยหกสิบงวดอยู่นะครับ แล้วก็การกำหนดการชำระหนี้ของสมาชิกนะครับ ตัว กฎกระทรวงนี่บังคับก็คือไม่เกินเจ็ดสิบห้าแต่ของเราก็คือโดยลงผ่านท่านรองนายทะเบียนหรือท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับอยู่ในระเบียบก็คือไม่เกินแปดสิบปีอยู่เราเกินกว่าที่กระทรวงกำหนด แต่เราก็ต้องใช้ตัวนี้เพราะเราเป็นการดูแลแล้วก็ในกลุ่มบำนาญเองนะครับ เราไป คุยรายละเอียดนะครับโดยท่านคณะกรรมการหลายท่านนะครับไปคุยกับ รองนายทะเบียนก็ได้ก็คือไม่บล็อกที่แปดสิบเฉพาะยกเว้นเฉพาะกลุ่มบำนาญ ก็เลยมันเลยเกิดเงื่อนไขว่าในกลุ่มบำนาญ ผู้ส่งงวดได้สูงสุดไม่เกินสองร้อยสี่สิบงวดไม่เอา อายุนะครับกลุ่มบำนาญหลายท่านเจ็ดสิบกว่าปีก็ยังคำนวณได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบงวดเพราะเรานำเรียนในเรื่องของหลักประกัน ของสมาชิกเราที่กู้เงินกับสหกรณ์คือมั่นคง ครอบคลุมก็คือถ้ามีอะไรเป็นไปกับผู้กู้ไม่กระทบกับผู้ค้ำประกัน นะครับตัวนี้ท่านรองนายทะเบียนก็เห็นชอบตามนี้มันเลยเกิด เงื่อนไขเดี๋ยวผมจะนำเรียนต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างเรานะครับในเรื่องของเงินกู้นะครับเดิมเรากำหนดไว้ก็คือ เงินต้นกับดอกเบี้ย นะครับ ในส่วนเงินกู้สามัญกับเงินกู้พิเศษนะครับต้องหักเงินได้รายเดือนจากสมาชิกได้ไม่เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนั้นต้องไปดูรายละเอียดในเรื่องของภาษีกบขเงินชาปนกิจกระทรวงเงินกู้ธนาคารอื่นๆรวมทั้งตัวเงินกู้ฉุกเฉินแล้วก็เงินกระแสรายวันจะมาอยู่ใน แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายว่าถ้าสมาชิกเรากู้ทุกรายการ มันจะไม่ใช่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไปอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันทำไมกันนะครับหลายท่านมองว่าทำไมไม่เอาตัวนี้เนี่ยเพราะบางท่านบอกว่าเงินตรงนี้เหลืออยู่ แปดเก้าพัน กู้ใหม่เพิ่มได้ไหม ตัวนี้นะครับต้องเผื่อตัวหนึ่ง นะครับถ้าดอกเบี้ยในระบบธนาคารมันขึ้น นะครับสมาชิกจะอยู่ไม่รอดถูกไหมครับเพราะหนึ่งการจ่ายดอกเบี้ยมันก็ต้องเพิ่มตามอัตราดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้น นะครับเพราะเราต้นทุนนะครับเพราะหลายท่านก็หวังอยากได้ปันผลหุ้น เท่าเดิมนะครับเฉลี่ยคืนต้องเท่าเดิมนะครับมันก็มีหลายปัจจัยดังนั้นก็คือทำไมเราการไปตรงนี้นะครับแล้วตัวล่าสุดมีหลายท่านที่ก่อนจะเกษียณแล้ว ไปคำนวณเงินกู้ที่สหกรณ์บอกว่าสหกรณ์ไม่ให้กู้จริงๆแล้วสหกรณ์ให้ทุกท่านกู้แต่สิทธิ์เมื่ออายุห้าสิบห้าปีขึ้นไป เดิมเราให้คำนวณจากเงิน ค่าครองชีพนะครับเงินประจำตำแหน่งเอามาคำนวณแต่ เมื่อท่านครบห้าสิบห้าปีนะครับย่างเข้าห้าสิบหกเงินส่วนนี้ ท่านจะไม่ถูกเอามาคำนวณเพราะว่ามันเป็นเงินที่เมื่อท่านเกษียณ นะครับ มันไม่เอามาลดว่าลดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันหายไปเลยทั้งระบบดังนั้นก็คือถ้าเราไม่กันตรงนี้ออกก็คือตอนที่ เกษียณทุกท่านจะ เข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้มันจะเรียกเก็บเงินชำระหนี้แล้วก็ส่งเงินต้นไม่ได้ นะครับตัวนี้ก็คือหลายท่านก็ถามว่าทำไมมีอายุเหลือตั้งห้าปีทำไมต้องตัดตรงนี้ออกผมนำเรียนว่านั่นคือสิ่งที่สหกรณ์กำลังพาสมาชิกในกลุ่มนี้ลง ซึ่งไม่ไม่กระทบแต่เฉพาะกลุ่มบำนาญกรรมการที่อยู่ในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งผม ก็กระทบเหมือนกันนะครับก็คือเป็นการพาลงโดยที่เมื่อหกสิบปีแล้วท่านยัง มีเงินที่ชำระหนี้สหกรณ์แล้วมีเงินเหลือใช้ในการดำรงชีพนะครับผมนำเรียนในประเด็นนี้ ทีนี้มาดูตัวโครงการนะครับตัวโครงการตัวนี้ ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วนี่เริ่ม ในระเบียบกำหนดให้เริ่มใช้วันที่หนึ่งตุลาแต่ตัวระบบนะครับแล้วก็ตัวแบบฟอร์มแล้วก็เงื่อนไข เสร็จดำเนินการแล้วตัวโปรแกรมนะครับก็คือเริ่มได้เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาก็คือเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว นะครับหลายท่านไปคำนวณนะครับ ตัวนี้นะครับคงนำเรียนว่ามันไม่ใช่ให้การกู้เพิ่ม เป็นการรวมหนี้เงินกู้ของกลุ่มข้าราชการบำนาญ ให้มาอยู่ในสัญญาเดียว นะครับเพื่อที่จะลดเงินต้น ให้เพื่อดูแลให้ท่านมีเงินเดือนเหลือเพิ่มขึ้น ในประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองนะครับในระเบียบตัวนี้ไม่ได้บังคับให้ทุกท่านต้องเข้าสู่โครงการนี้ แต่สามารถไปคำนวณดูว่าถ้าจะเข้า เงินจะเหลือเพิ่มจากเดิมที่เคยเหลือเท่าไหร่ เพราะโครงการตัวนี้มันเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ ดังนั้นท่านจะไม่สามารถกู้ประเภทอื่นได้ ดังนั้นก็คือในส่วนนี้นะครับก็ต้อง ไปดูรายละเอียดว่าคำนวณดูแล้วว่า โอเคไหมถ้าไม่โอเคจะใช้แบบเดิมไหมนะครับคืออย่าอย่าเพิ่งตัดสินใจว่า ทุกท่านก้าวเข้าไปแล้วจะเข้าโครงการนี้ไปคำนวณที่สหกรณ์ให้น้องเขาคำนวณดูว่าเดิมท่านเหลือเงินอยู่หมื่น หมื่นสองนะครับถ้าเข้าโครงการนี้ท่านเหลือสองหมื่นแต่กู้ฉุกเฉินกู้กระแสไม่ได้ท่านโอเคไหม มีเงินเหลือรายเดือนเพิ่มขึ้น นะครับ ต่อไปนะครับก็คงในเรื่องการส่งต้นนะครับก็คงนำเรียนนะครับก็คือมีเงื่อนไขก็คือหนึ่ง ต่ำกว่าหนึ่งล้านนะครับเงินต้นที่เคยหัก เท่าไหร่ หักแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายว่าเดิมท่านเคยหักเงินต้นอยู่สมมติว่าหมื่นหนึ่ง เข้าโครงการนี้ท่านจะถูกหักเงินต้นแค่ สามพัน เหลืออีกเจ็ดพันไปรวมกับเงินเดือนคงเหลือ ตัวนั้นไหวไหมในกลุ่มที่เป็นหนี้ต่ำกว่าหนึ่งล้าน กลุ่มที่อยู่ระหว่างหนี้อยู่ระหว่างล้าน หนึ่งบาทถึงสองล้าน จากเงินต้นที่เคยส่งอยู่ที่หมื่นหนึ่ง จะถูกหักแค่สามพันห้า ท่านก็จะเหลือเงิน เดือนเพิ่มขึ้นอยู่ที่หกพันห้า นะครับแต่ดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับตัวนี้คือไม่ได้ลดดอกเบี้ยนะครับก็เหมือนกันครับในกลุ่ม ที่เงินเดือนระหว่าง สองล้านถึงสามล้านนะครับก็จะหักนะครับแค่สี่สิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเคยส่งหมื่นหนึ่งก็ส่งแค่สี่พันเงินต้น กลุ่มที่เป็นหนี้สามล้านหนึ่งบาทถึงสี่ล้านนะครับก็ เคยส่งหมื่นหนึ่งก็จะส่งแค่สี่พันห้า นะครับแล้วก็กลุ่มสี่ล้านขึ้นไปก็คือเคยส่งหมื่นหนึ่งก็จะส่งแค่ห้าพันนั่นก็หมายความว่าในแต่ละเดือนเงินเดือนของสมาชิกกลุ่มบำนาญจะเหลือเพิ่ม ขึ้นตามที่ผมนำเรียนนะครับ ทีนี้ นะครับว่าตัววงเงินนะครับตัวนี้ให้ได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งนะครับสมาชิกที่ที่ผมนำเรียนในส่วนตัวแรกข้อเก้าก็คือว่าถ้าท่านใดที่เคยส่งเงินต้นต่ำกว่าที่คำนวณก็นั่นก็หมายความมีสองกลุ่มเดี๋ยวผมจะนำเรียนก็คือกลุ่ม ปลดเปลื้องหนี้สินกับกลุ่มปรับโครงสร้างหนี้ ที่ส่งเงินต้นต่ำกว่าปกติอยู่แล้ว นะครับก็คือบางท่านนี่ส่งแค่หลักพัน ในช่วงตอนที่มีปัญหาแล้วมาให้สหกรณ์ช่วยเหลือในเรื่องของปลดเปลื้องหนี้สิน หรือในเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้ที่ท่านไม่สามารถจะชำระหนี้ให้สหกรณ์ไปก่อนแล้ว ถ้าเงินต้นท่านต่ำกว่าร้อยละสามสิบนะครับนั่นก็หมายความว่าคำนวณยังไงก็เข้าโครงการนี้ไม่ได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่จำกัดนะครับ ก็คือตัววงเงินนะครับที่ผมนำเรียนก็คือ มันจะแจงนับเฉพาะตัว ที่สมาชิกเป็นหนี้กับสหกรณ์ไม่ใช่ว่า อยากมีหนี้อยู่สี่ล้านอยากกู้เพิ่มอีกล้านหนึ่งแล้วเข้าโครงการนี้ไม่ได้ต้องเป็นหนี้มาก่อน กับสหกรณ์ท่านต้องมีหนี้มูลค่าหนี้วงเงินที่สหกรณ์อนุมัติก็คือเท่ากับมูลค่าหนี้ที่ท่านมีอยู่กับสหกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมนำเรียนก็คือโครงการนี้มันเหมือนปรับโครงสร้างหนี้ก็คือมันจะบังคับก็คือท่านหลายท่านเคยกู้กระแสกู้ฉุกเฉิน ตามระเบียบตัวนี้นะปัจจุบันก็คือไม่สามารถที่จะกู้ฉุกเฉินกับ กระแสได้อีกเพราะมันเอาหนี้มารวมให้แล้ว แล้วแต่ก็คือ จะมีเงินเหลือเพิ่มรายเดือนตามที่ผมนำเรียนนะครับ ในส่วนของคงผมจะไปตรงนี้เร็วๆนะครับ บุคคลนะครับการหลักค้ำประกันเงินกู้ตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งใช้สิทธิตามเหมือนท่านกู้สามัญ นะครับ ว่ากี่คนในวงเงินเท่าไหร่ก็คือท่านเคยใช้ค้ำกี่คนให้ใช้เท่าเท่าเดิม ในวงเงินนั้นนะครับสองนะครับท่านไหนที่เคยเอาเงินฝากมาค้ำประกันสิทธิการถอนเงินฝากก็จะเหมือนเดิมนะครับ กรมธรรม์ประกันชีวิตต้องมีครบเท่ากับมูลค่าหนี้ นะครับเพื่อตัวนี้ไม่เป็นภาระกับผู้ค้ำประกันเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับผู้กู้นะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือสามารถที่เอามาเป็นหลักประกันได้เหมือนหลักเกณฑ์เงินกู้สามัญหรือเงินกู้พิเศษทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็คงนะครับตัวนี้ถ้าท่านไปดูในเงินกู้สามัญก็จะเป็นตัวหลักเกณฑ์เดิมนะครับผมคงไม่ลงรายละเอียด แล้วก็งวดนะครับเหมือนเงินกู้สามัญถูกไหมครับ ใช้กี่คนกี่คนเป็นกี่งวดแต่ตัวนี้ก็คือมันจะบล็อกในตัวข้อ สิบเจ็ดจุดสี่ อยู่ว่าให้แจงนับในงวดเดิมที่ท่านมีก็คือท่านใดเคยมีงวดชำระหนี้กับสหกรณ์เกินกว่า สองร้อยสี่สิบ การคำนวณเงินกู้ตัวโครงการนี้ก็คือสูงสุดในเงินกู้ เป็นกี่งวดเอาตัวนั้นมาคำนวณสมมติว่าท่านมีสองร้อยเจ็ดสิบงวดเดิมในสัญญาเดิมที่อยู่กับสหกรณ์ ก็เอาสองร้อยเจ็ดสิบงวดเดิมมาคำนวณเงินต้นทั้งจำนวนเสร็จแล้วเท่าไหร่คิดออกมา ถ้าเป็นมูลค่าหนี้ต่ำกว่าหนึ่งล้านก็คิดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเงินต้นที่ต้องส่ง นะครับ ทีนี้นะครับก็คงนำเรียนหลายท่านนะครับที่ผมก็อยู่ในหลายกลุ่มบำนาญเกือบทุกกลุ่ม นะครับก็จะมีบอกว่าเงินกู้ตรงนี้ไม่ตรงปกไม่ตอบโจทย์นะครับคงนำเรียนนะครับว่าเดิมทีตัวนี้นะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากการพักชำระหนี้นะครับแล้วก็เป็นดำริ ของท่าน อดีตประธานชุดที่สามเจ็ดคือหัวหน้าปัญญาที่นั่งมาในรถจากอุดรว่าเราทำยังไงที่จะให้มีกลุ่มบำนาญมีเงินเหลือรายเดือนเพิ่มขึ้น นะครับโดยที่ไม่ต้องมายื่นเรื่องขอพักชำระหนี้ทุกเดือน นะครับตัวนี้ก็เลยนำเข้ากรรมการชุดที่สามสิบเจ็ดแล้วก็ไปหารือกับท่านสกจังหวัด นะครับดังนั้นนะครับกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับตัวนี้ก็คือ กลุ่มสมาชิกที่เป็นกลุ่มผู้ปกติกลุ่มนี้เข้าร่วมโครงการได้ทุกท่าน กลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มปลดเปลื้องกลุ่มปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กลุ่มกู้ปกติหมายถึงอะไรนะครับหนึ่งกลุ่มเงินกู้สามัญพิเศษ ตามระเบียบสหกรณ์ไม่ได้นอกเหนือนะครับ สองก็คืองวดชำระหนี้นะครับก็คือเป็นงวดที่สมาชิกได้รับปกติถ้ากลุ่มบำนาญก็คือสูงสุด ถ้าเป็นตัวเดิมนะครับที่ท่านยังไม่เข้ากู้บำนาญแต่เป็นลูกหนี้ที่กู้ ในกลุ่มก่อนที่จะเกษียณตัวนั้นงวดชำระหนี้ตามอายุถูกไหมครับที่นับแดงนับไม่เกินแปดสิบปีตัวนั้นยังได้สิทธิ์ตัวนั้นเข้าโครงการ นะครับแล้วก็ส่งเงินต้นก็คือยังไม่ได้มีการลดเงินต้นนะครับก็คือยังเป็นเงินต้นตามงวดที่ต้องชำระ อีกตัวหนึ่งก็คือหุ้นนะครับกลุ่มนี้ก็คือถือหุ้นตามระเบียบการถือหุ้นรายเดือน นะครับเพราะหลายท่านถ้าเป็นปรับโครงสร้างหนี้กับปลดเปลื้องหนี้สินตัวการถือหุ้นรายเดือน คณะกรรมการถ้าชำระหนี้ไม่ได้คณะกรรมการจะมีมติให้ลดหุ้นได้ นะครับลดลงต่ำสุดตามระเบียบก็คือไม่น้อยกว่า สองร้อยบาทต่อเดือนที่ต้องส่งนะครับตัวนั้นก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ปกตินะครับ กลุ่มนี้นะครับถ้าเข้านะครับกลุ่มนี้สามารถที่จะ เหลือเงินเพื่อดำรงชีพอยู่ในประมาณ ร้อยละยี่สิบห้าถึงร้อยละสามสิบของเงินได้รายเดือนที่มีนะครับตัวนี้คำนวณออกมาดูแล้วจะอยู่ช่วงนี้ นะครับ ทีนี้กลุ่มเป้าหมายรองนะครับตัวแรกก็คือกลุ่มที่ ปลดเปลื้องหนี้สินนะครับก็คือกลุ่มหนึ่ง วงเงินกู้เกินกว่าระเบียบนะครับหลายท่านก็คือมีภาระหนี้ที่ถูกฟ้องถูกอะไรแล้วมาลองขอให้สหกรณ์ช่วย อาจจะมีมูลค่าหนี้ที่สูงกว่าที่ระเบียบกำหนด แล้วคณะกรรมการมีมติอนุมัตินั่นก็หมายความว่ากู้เกินกว่าที่ระเบียบกำหนด กลุ่มนี้นะครับสองส่งงวดนะครับอย่างกลุ่มปลดเปลื้องหนี้สินนี่ปกติถ้าจะส่งตามอายุส่งไม่ได้แน่นอนกลุ่มนี้ก็ปรับไปเป็นงวดไปให้ สามร้อยหกสิบงวดไปแล้วในการปลดเปลื้อง นั่นก็คือเรียกว่ากลุ่มไม่ปกติ นะครับแล้วก็ส่งเงินต้นนะครับตามระเบียบแล้วก็การถือหุ้นที่ผมนำเรียนกลุ่มนี้มีหลายท่านต้องลดการถือหุ้นตามระเบียบว่าด้วยการถือหุ้นกลับไป โดยอนุโลมก็คือถือหุ้นได้ไม่เกินสองร้อยบาทต่อเดือนไม่น้อยกว่าสองร้อยบาทต่อเดือนนั่นคือลดหุ้นเดิม หลายท่านเงินเดือนอยู่ สี่หมื่น กว่าบาทต้องถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกไหมครับ กลุ่มนี้หลายท่านที่ปลดเปลื้องหนี้สินสหกรณ์อนุมัติให้ถือหุ้นรายเดือนได้สองร้อยบาทนั่นก็คือแต่มีระเบียบรองรับ ตัวนี้คือกลุ่มไม่ปกติดังนั้นนะครับถ้ากลุ่มนี้นะครับ เข้าร่วมโครงการนะครับเงินเหลือใช้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ของเงินได้รายเดือนนะครับ ต่อไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มปรับโครงสร้างหนี้ กลุ่มนี้นะครับ หลายท่านแทบจะเข้าโครงการไม่ได้เพราะหนึ่ง มีหลายท่านก็คือ งวดขยายไปแล้วสามร้อยหกสิบเงินต้นบางท่านนะครับสหกรณ์ลดให้นะครับเพราะในกลุ่มปรับโครงสร้างหนี้ก็คือเอาดอกเบี้ยที่ต้องส่งบวกเงินต้นที่ต้องส่งแล้วมาคำนวณให้ สมาชิกสามารถอยู่ได้นะครับช่วงแรกๆหลายท่าน มีหนี้เคยส่งตัวเงินต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทยังมาส่งตามโครงสร้างตัวนี้อยู่ประมาณพันกว่าบาทก็มี นะครับโดยเป็นการส่ง ดอกเบี้ยบวกต้นนะครับเสมอ ทุกเดือนเท่ากันทุกเดือนนะครับเพื่อให้อยู่ได้ตรงนี้กลุ่มนี้ ถ้าถามก็คือไม่เกิน สิบห้าหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าโครงการได้เพราะกลุ่มนี้ สหกรณ์ช่วยจน เกือบหมดแล้วแต่ก็คือกลุ่มนี้ที่ช่วยเหลือก็คือ ในการปรับโครงสร้างหนี้สหกรณ์ยังให้มีเงินเหลือในการดำรงชีพอยู่ ตามระเบียบคือไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าดูแลตรงนั้นแล้ว แต่ถ้ากลุ่มนี้ส่งไปเรื่อยๆนะครับเงินต้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดอกก็เงินต้นยอดหนี้มันจะลดลงนะครับลดลงแล้วก็หลายท่าน อาจจะเข้าโครงการได้แต่ตรงนี้ต้องไปคำนวณดูนะครับ ครับก็โดยสรุปนะครับว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เพื่อลดภาระคือไม่อยากเป็นภาระในการพักชำระหนี้ของกลุ่มบำนาญ นะครับอยากให้มีเป็นการยื่นเข้าโครงการครั้งเดียวแล้ว นะครับ ตัวนี้งวดชำระหนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่างวดก็คง ไม่ต้องสร้างความลำบากนะครับสองก็คือไม่ได้บังคับ ทุกท่านเข้าโครงการแต่ให้ไปดูว่าถ้าจะเข้าแล้ว อยู่ได้ไหมนะครับมีเงินเพิ่ม ในรายเดือนที่เพิ่มขึ้นหลายท่านอาจจะเพิ่มอีกประมาณหมื่นหนึ่งหรือแปดพันจากยอดที่ท่านคงเหลือเดิมบางท่านอาจจะเหลือเจ็ดพันบวกตรงนี้แปดพันเป็นหมื่นห้าอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้เข้าโครงการแต่ถ้าดูแล้วบอกว่าที่มีอยู่แปดพันนี่ยังพออยู่ได้อยู่เอาไว้เผื่อจำเป็นกู้กระแสกู้ฉุกเฉินก็ไม่ต้องเข้า นะครับก็คือตัวนี้อยากนำเรียนว่าอยากให้ไปดูก่อนว่า เข้าแล้วมีผลดีผลเสียกับ กลุ่มข้าราชการบำนาญยังไงให้นะครับ แต่ตัวนี้เดิมมีหลายท่านถามบอกว่า เข้าโครงการแล้วขอเป็น เหลือให้เหลือฉุกเฉินไว้ไหมได้ไหมตัวนี้คงนำเรียนเบื้องต้นมันเพิ่งเปิดใช้โครงการก็คงต้อง ดำเนินการไปก่อนแต่ถ้ามันมีผลกระทบมากคณะกรรมการก็คง มาพิจารณาและวิเคราะห์ว่าจะแก้ไขระเบียบตรงนี้ไหมแต่คงนำเรียนเบื้องต้น หลายท่านเปิดดูแล้วเพิ่มตัวนั้นตรงนี้ได้ไหมนะครับก็นำเรียนเบื้องต้นขอยังไม่ได้แก้ไขขอเป็นตามนี้ก่อนแล้วก็คงเอาข้อมูล หลังจากเปิดโครงการไปแล้วนะครับมานำเรียน คณะกรรมการว่าจะปรับตรงไหนนะครับผม ครับในส่วนของตัวนี้นะครับในเรื่องของโครงการพิเศษนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มบำนาญก็คงนำเรียนในส่วนนี้เพียงแค่นี้ก่อนต่อไปก็คงเชิญท่านประธานนะครับนำเรียนในส่วน ที่เกี่ยวข้องครับผม
ครับท่านใดที่ ตามไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะเอารายละเอียดห้อยไว้ใน เว็บไซต์ของ สหกรณ์แล้วก็ใน กลุ่มไลน์ของตัวแทนสมาชิกแล้วก็ของข้าราชการบำนาญเดี๋ยวจะให้ทางผู้จัดการได้เอาเข้าไปห้อยไว้ให้พวกเราได้ศึกษาอีกทีหนึ่งหรือถ้าใครสนใจ ด่วนก็เข้าไปพบกับผู้จัดการได้เลยนะครับเดี๋ยว